ข่าวบรรยากาศหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ พาดหัวใหญ่สุดๆหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ แทบจะเหมือนกันทุกฉบับบนแผงเช้านี้นะคะ ที่พาดหัวใหญ่สุดๆผ่อนปรนเฟสห้า ที่บอกว่าโรงนวดยังไม่มา ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า โรงนวดก็มานะจ๊ะหนึ่งกรกฎาคมนี้วันพุธหน้าเนี่ยผ่อนปรนเฟสห้าเนี่ย โรงนวดก็มานะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขาโอ้โห เน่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  หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์พาดหัวใหญ่สุดๆนะคะ อ่ะไล่กันไป ฉบับมติชนตัวเบลิ่มเทิมเลยมติชนพาดหัวใหญ่สุดๆหนึ่งกรกฎาคมนี้เปิดบิ๊กล็อตเปิดใหญ่เลย ผับ บาร์โอเกะอ่าง <laughs> อ่างก็มาค่ะอ่างก็มา อ่างนี่ก็อาบอบนวดใช่ป่ะเอออ่างน้ำเนี่ยนะคะ ผับบาร์โอเกะอ่าง หนึ่งกรกฎาคมเปิดบิ๊กล็อต แล้วก็ ให้ต่างชาติบินเข้าประเทศไทยได้ด้วยนะคะหนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ นี่ลีดข่าวข่าวนี้ของมติชนบอกว่าอนุทินหมอหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อนุทินชี้มาตรการ Travel Bubble ให้คนต่างชาติบินเข้ามาเที่ยวประเทศไทย มาแบบไม่ต้องกักตัวนะคะมาเที่ยวแบบไม่ต้องกักตัว คือให้คนต่างชาติมาเที่ยวแล้วกักตัวพูดลำบากกักตัวสิบสี่วันก็ไม่ต้องเที่ยวแล้วเพราะฉะนั้นคัดมาจากเมืองนอกแล้วคือประเทศที่คุมโควิดได้แล้วและสุขภาพร่างกายโอเคแล้วมีอะไรทุกอย่างการันตีแล้วโอเคมาเที่ยวไม่ต้องกักตัว นะคะ แล้วก็ สบค เผยคลายล็อตใหญ่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ผับบาร์โอเกะอ่าง ให้ต่างชาติบินเข้ามาได้เปิดบิ๊กล็อตนี่คือฉบับมติชนพาดหัวใหญ่สุดๆฉบับข่าวสดพาดหัวใหญ่สุดๆข่าวสดบอกว่า คนติดอ่างได้เฮ ติดอ่างติดอ่างนี่คือพูดไม่ชัดแบบอ่ะอ่ะคนคนติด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 อ่าง อาบอบนวดอ่ะคนติดอ่างได้เฮอาบนวดไฟเขียวเปิดแน่ๆหนึ่งกรกฎาคมนี้ อืม อันนี้มันยิ่งกว่าใกล้ชิดโดยทั่วไปนะจ๊ะ ดังนั้นถ้าสบคมั่นใจอนุมัติเซเยสไฟเขียว ก็ไม่รู้แหละมาตรการคุมเข้มมันก็ต้องคุมเข้มด้วยนะไม่งั้นประชาชนไม่สบายใจอ่ะอืมเพราะคุณบอกว่า เราต้องการไม่ตกเราต้อง social distancing โดยเฉพาะไอ้ระบบระยะห่างมันต้องรักษากันเข้าไว้ อยู่ใกล้ยังต้องสวม face shield หน้ากากอนามัยกันเลย ขนาดผับบาร์บังคับอ่ะต้องสวม face shield หน้ากากอนามัยพนักงานทุกคนใช่ป่ะที่บอกมาตราไอ้ยี่สิบ ยี่สิบสองข้อกฎเหล็กอ่ะถ้าเปิดผับบาร์ และอาบอบนวดอ่ะอ่างเนี่ยยังไงเนี่ยต้องมีมาตรการยังไงออกมาไหมเออนะเขาบอกอาบนวดไฟเขียวเปิดแน่หนึ่งกรกฎาคมนี้ปลดล็อกเฟสห้าโอเกะโรงเบียร์ แต่ต้องคุมเข้มนะคะลีดข่าวข่าวนี้ของข่าวสดนะคะบอกว่าคนติดอ่างได้เฮ ปลดล็อกเฟสห้า ไฟเขียวเปิดอาบอบนวดโรงน้ำชาโอ้โห ไฟเขียวเปิดอาบอบนวดโรงน้ำชา หนึ่งกรกฎาคมนี้ รวมทั้งผับบาร์คาราโอเกะโรงเบียร์ก็ด้วยผับบาร์โอเกะโรงเบียร์โรงนวดเปิดหมดนะจ๊ะหนึ่งกรกฎาคมนี้ แต่มาตรการต้องคุมเข้ม โต๊ะห่างสองเมตรมีฉากกั้น หนึ่งจุดห้า เมตรอันนี้ก็คือผับบาร์คาราโอเกะ ห้ามนั่งเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งห้ามเกินห้าคน ถ้าไปร้องเพลงคาราโอเกะกลุ่มหนึ่งห้ามเกินห้าคนนะจ๊ะ ส่วนห้างเปิดได้แล้วไม่กำหนดเวลาแล้ว คือผ่อนปลนเฟสสี่เขาให้เปิดได้ถึงสามทุ่ม ตอนผ่อนปลนเฟสสามเปิดได้ถึงสองทุ่ม พอเฟสสี่เปิดได้ถึงสามทุ่ม เฟสห้า ห้างจะเปิดถึงกี่โมงกี่ทุ่มก็แล้วแต่ไม่บังคับแล้วนะคะอันนี้คือหลีกข่าวของฉบับข่าวสด ร้านเกมอินเทอร์เน็ต ให้ใช้บริการสองชั่วโมงต่อรอบต้องทำความสะอาดสิบห้านาที และทุกแห่งต้องมีการเช็คอินเช็คเอาท์แอปพลิเคชัน สแกนเนี่ยนะ คิว อาร์ code เนี่ยนะคะ เอ่อไทยชนะเนี่ยจะต้องมีนะจะต้องมีนะของแอปไทยชนะเนี่ยนะต้องมีการลงทะเบียนด้วย คือผับบาร์เนี่ยเข้าใจได้เว้นระยะห่างโต๊ะห่างสองเมตร คนนั่งกินห่างเป็นเมตรเวทีกับข้างหน้าห่างกันสองเมตรอาบอบนาบเอาขออภัยอาบอบนวดล่ะมันต้องกำหนดอะไรไหมหรือยังไง สุขอนามัยสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าหากสาธารณสุขบอกว่า กำชับคุมเข้มกาดอย่าตกโอ้โหสร้างความตระหนักต่อพี่น้องประชาชนอย่าประมาทอย่าประมาทและอาบอบนวดล่ะอ่างทั้งหลายแหละต้องมีมาตรการอะไร ไหมหรือว่าเหมือนกับผับโอเกะเหรอ อาบอบนวดเหมือนผับโอเกะได้เหรอหรือยังไง อันนี้มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะจ๊ะเช่นเดียวกับแนวหน้าแนวหน้าก็พาดหัวใหญ่สุดๆแนวหน้าบอกว่าผับอาบอบนวดเปิดหนึ่งกรกฎาคมนี้ และจะให้ต่างชาติเข้าไทยได้ด้วยหนึ่งกรกฎาคมแต่ว่า แต่ว่าต้องมีการกักตัว เอาตกลงกักตัวหรือไม่กักตัวยังไม่ชัดนะคะมีทั้งให้กักตัวและไม่กักตัวนะ เปิดบ้านเปิดเมืองให้คนต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราตามนโยบาย Travel Bubble อ่ะเป็นประเทศที่คุมเข้มเรื่องโควิดแล้ว ก็มีทั้ง ให้กักตัวกับไม่กักตัวตกลงจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรื่องนี้มาว่ากัน นะ แล้วก็ของฉบับ Daily New Daily New พาดหัวใหญ่สุดๆผ่านฉลุยอ่างผับโอเกะ เมื่อวานนี้ประชุมสบคชุดเล็ก เบื้องต้นผ่านฉลุยอ่างก็อาบอบนวดผับโอเกะหนึ่งกรกฎาคมนี้เปิดหมดแต่เงื่อนไขเพียบ เดี๋ยวดูรายละเอียดเงื่อนไขเป็นยังไง และประเทศที่จะมาเที่ยวตามมาตรการ Travel Bubble ห้าประเทศแรก เผยห้าประเทศแรกไทยเล็งจับคู่ให้มาเที่ยว Travel Bubble ขณะที่นักธุรกิจญี่ปุ่นนับพันขอคิวเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อทำการค้าในบ้านเราด้วยนะคะ ลีดข่าวข่าวนี้ของฉบับ Daily News บอกว่าหนึ่งกรกฎาคมนี้ผ่านฉลุยผับบาร์โอเกะอาบอบนวดเฮ่เปิดได้แต่มีข้อแม้ แล้วก็มาตรการ Travel Bubble จับคู่ห้าประเทศแรกห้าประเทศแรกที่จะเปิดบ้านเปิดมือให้เขามาเที่ยวบ้านเราได้แก่นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่นไต้หวัน แต่จีนมีเงื่อนไขเฉพาะบางเมืองของจีนนะคะ เนี่ยนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย จีนญี่ปุ่นไต้หวัน นั่นล่ะค่ะ บุคคลที่จะมาเที่ยวจะต้อง จะต้องมีข้อมูลว่าไม่มีการติดเชื้อโควิดในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดมาว่ากันแล้วก็ของฉบับ ฉบับ ฉบับไทยรัฐไทยรัฐไม่ใช่เป็นประเด็นพาดหัวใหญ่สุดๆเป็นพาดหัวรอง ไทยรัฐพาดหัวรองเช้านี้ปลดอาบอดนวด ปลดอาบอบนวดก็คือผ่อนปรนอาบอบนวดเปิดได้หนึ่งกรกฎาคมนี้นะจ๊ะอืมอ้าว อันนี้คือคนติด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 อ่าง <laughs> ได้เฮ แหม